โอเค
กรุณาปิดและเก็บอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดในขณะที่เครื่องบินขึ้นและลดระดับลงสู่สถานีปลายทาง
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
เชียงรายออกกาแฟค่ะ
เราอยู่ที่โอ้ My Place เชียงราย
ไม่ใช่อยู่ที่
ในส่วนของราคาห้องพักนะคะ ก็จะรวมอาหารเช้ามาให้ด้วยค่ะ ซึ่งอาหารเช้าของเรานะคะจะเป็นแบบ à la carte แต่ว่าก็จะมีผลไม้นะคะ ขนมปัง น้ำส้ม แล้วก็นมเพิ่มมาให้ด้วยนะคะ และในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของมุมกาแฟค่ะ ซึ่งเราจะมีบริการตลอดทั้งวันนะคะ สามารถมาทานได้ตลอดเลยค่ะ
อันนี้คือตัวอย่างห้องของเรานะคะ เข้ามาเลยขวามือก็จะเป็นห้องน้ำ ซ้ายมือนะคะเรามีเหมือนห้องครัวเล็กๆให้ มีตู้เย็น ไมโครเวฟ มีอ่างล้างจานนะคะ กาน้ำร้อน อันนี้จะเป็นวิวในส่วนของห้อง B6 นะคะ ตรงนี้จะเป็นมินิบาร์ เรามีขนมกับน้ำวางไว้ให้ แต่ว่าอันนี้คิดเงินนะคะ จะมีราคาแปะไว้ให้ด้วย แต่ว่าเราจะมีบริการน้ำดื่มฟรีให้2ขวดนะคะ
และนี่นะคะเรามีเครื่องฟอกอากาศให้ทุกห้องเลยนะคะ และในยุคโควิดอย่างนี้นะคะ เราทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสด้วยแอลกอฮอล์ค่ะ อบโอโซนฆ่าเชื้อโรค 15 นาทีต่อวัน ใช้เครื่อง UVC ทำการฆ่าเชื้อ 15 นาทีต่อวัน ทำความสะอาดแอร์และระบบตัวกรองทุก 15 วันเลยค่ะ
โอ้มีเครื่องฟอกอากาศ
ในส่วนของโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ เราก็จะมีไดร์เป่าผมให้ด้วย นะ สวัสดีครับ <laughs> มีไม้แขวนเสื้อให้นะคะ
นี่ก็มี
แล้วก็มี
หมอน
หมอน
เชือก นี่ก็มี slipper
slipper
อันนี้
ถุงอะไรอ่ะ
ถุงเอาไว้สี
<laughs> เอาไว้ซื้อของ ไม่ถุงเอาไว้ใส่ของนะคะ สำหรับใครที่ ใส่เสื้อผ้ากลับบ้านอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ แล้วก็
อูอูอาอาอูอาอา
ตู้เสื้อผ้าเอาไว้โหนได้ด้วย
อูอูอาอาอู
ในส่วนของตู้เย็นนะคะ ก็ไม่ได้ใส่อะไรไว้ให้นะคะ แต่เหมาะสำหรับใครที่แบบอยากมาอยู่หลายๆวันหน่อย เอาไว้แช่เด็กก็ได้นี่ แช่ได้คนนึง <laughs> เอาไว้แช่ของได้นะคะ ระบบของเรานะคะ ก็จะเป็นระบบคีย์การ์ด แล้วก็ ไป
This is open, this is closed. Close, close.
โอเค ไป อย่าลืมนะคะ ใครที่มาเชียงรายนะ ก็อย่าลืมมาพักที่โอ My Place ของเรานะคะ แล้ววันนี้อาโอใจดีถ้าเกิดว่าบอกมาจากช่อง Family T Channel นะอาโอเราให้กี่เปอร์เซ็นต์นะติน 10% มีของเรามี2ชั้นนะคะ ลืมบอก2ชั้นนะ13ห้องนะคะ บ๊ายบายก่อนแล้วติน และตอนนี้เราอยู่ที่ในบาซ่าเชียงราย และแล้วเราก็เจอสิ่งที่ตามหาแล้วจ้า3 อันร้อยเอ้า ทีมนู้นทีมนู้นทีม3 อันร้อย 3 อันร้อย คุณตาสวยหรือไม่สวย สวยแหละ สวยแหละ อันนี้คือสิ่งที่เราตามหา ไหนโชว์เร็ว3 อันร้อยนะจ๊ะ3 อันร้อยดูหน้าต่อลิดิ มีของข้าไหมมีของข้าไหม
มาดู เรากำลังยกอยู่นางก็เล่น
หน้านี่แบบไปกลับบ้านนอนกลับบ้านนอน สรุปคว่ำเอง
หมุนมัวแต่หมุนหมุนหมุนกิ๊กคลองคลอง
เฮ้ยเดินถอยหลังเลยด้วยเฮ้ย เดินถอยหลังอ่ะ ทางขึ้นคือสุดมาก
ต้องพักอ่ะพี่
ทีมพี่เลี้ยงเป็นไงบ้างทีมพี่เลี้ยง สุดมากอะ นี่นะคะคือตอนขึ้นน่ะเราไม่ได้ถ่ายเลยเพราะว่ามัวแต่ดู Google Map แล้วก็ตกใจกับทางอยู่เพราะว่าทางนะคะนอกจากเป็นทางขึ้นเขาแล้วนะคะยังเป็นทางเล็กๆแคบๆนะคะก็ถ้าใครอยากจะขับรถมาที่คาเฟ่สวนคุณปู่นะคะก็อาจจะต้องใช้ความชำนาญเส้นทางกันนิดนึงนะคะหรือว่าขับรถชะลอมองทางด้วยนะคะเพราะว่ารถลงรถขึ้นคือสวนกันในเลนที่เล็กแล้วก็แคบมากเลยค่ะ
แต่ชื่อไปฝั่งนู้นชื่อ
เราได้ลูกน้องใหม่มาอยู่ดอยเลยคะคนนี้ดอยเลยคะ
อยู่ท่าแขกค่ะ
ดอยท่าแขกนี่ดอยเลยคะ
ดอยท่าแขกเหมือนกัน
เอาดอยท่าแขกเอาไปค่ะดอยท่าแขกนี่พี่เลี้ยงใหม่นะจ๊ะ ทีมงานคุณภาพดอยท่าแขก
ท่าแขกมาจากประเทศลาว
เออ เอาดิเออ ถ้าใครมาเชียงรายนะคะจะสังเกตได้เลยนะคะว่าที่เชียงรายเนี่ยร้านชาบูเยอะมากแต่ว่าที่บ้านของเรานะคะชอบที่สุดเลยก็คือร้านนี้ค่ะร้านแซ่บชาบูนะคะจะบอกว่าเขาอร่อยมากๆนะคะราคาก็ดีด้วยใช้ของก็ดีด้วยนะคะแล้วที่สำคัญค่ะอยู่แค่หน้าโรงแรมของเราเท่านั้นเองแนะนำนะคะว่าต้องมา
และนี่ค่ะไฮไลท์ของที่นี่นะคะ นอกจากหมูจะจานใหญ่และอร่อยแล้วด้วยแน่นอนค่ะ เขาเอามาไว้ถ่ายรูปนะคะ ใครที่มาที่นี่นะคะ ถ่ายรูปกับหมูจานนี้เช็คอินลง Facebook ยั่วๆเพื่อนไปเลยจ้า
เต้เต้ไหวไหมเต้เต้ เต้เต้ไหวไหมครับ ไม่ไหว